ค่ะอยู่กับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่าอะไรเนาะเนี่ย เขาบอกว่า ห้ามเชื่อใครเลยนะคะ หรือว่าเกมที่ชื่อว่า เอ่อ Trust Nobody นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นยังไง แต่เหมือนว่าเราจะมาอยู่ที่ลานจอดรถไฟอีกแล้วอะซื่อ แล้วเราอยู่คนเดียวซะด้วยคนอื่นออกไปแล้ว ไม่รู้นะคะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยเด้อ อุ๊ยคนนั้นเขามีเขามีคาถาด้วยเหรอ อ้าว แล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อ้าว คนเข้ามาเต็มเลย แอบดูคาถาก่อนคาถาคนนั้นสวยมาก Staff of Loyalty เหรอ โอเค เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งเหรอ ตอนนี้คุณสายกับรถไฟไปยังปารีส รีบร้อน สิบโมงเช้าหรือเปล่า เออ โอเค อ๋อ เราต้องหรือว่าสิบโมงเช้านั่นแหละ แต่ว่าเราต้องรีบไป ไปขึ้นรถไฟอะเดี๋ยวสายสุดท้ายแล้วว่าดิสี่ทุ่มครึ่งแล้วว่าดิใช่ไหม สรุปแล้วคือสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือตอนดึกนั่นเอง เป็นสายสุดท้ายแล้ว โอเค ทำไมเราได้กระบองมาด้วยล่ะ อ่ะแล้วคนอื่นเขาไม่ไปเหรอ ดูเหมือนว่าเราจะนั่งรถไฟกันไปทุกคนเลย อ่ะต้องกินอาหารทำไมอ่ะ ดูเหมือนบางอย่างอยู่ที่ชั้นเก็บของเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เหมือนว่าจะมีคนอยู่ข้างในเหรอ อ้าย นี่มันศพนี่นะ อ้าวคนนี้เขาพูดอยู่ว่าเขาเจ็บ เขามีกุญแจห้องหนึ่งศูนย์สี่ด้วยเนี่ย มีฆาตกรบนรถไฟเหรอ โอ๊ย อย่าไว้ใจใครอย่างนั้นน่ะเหรอ อ๋ออาจจะแปลว่าอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ไว้อย่าเอ่อใครก็ไว้ใจไม่ได้นะคะสุดท้ายแล้วเขาสู่ขิตแล้วอ่ะฮีเดิร์ดแล้วอ่ะ เราต้องหาตัวคนฆาตกรนะเด้อ แต่ประตูมันล็อกอยู่ โอเคต้องหากุญแจก่อน นี่ไงเจอแล้วกุญแจ ทำอืมเราไขไปแล้วโอเค แสดงว่าเราใช้กุญแจดอกเดียวไขเลยเนี่ย แล้วมาระวังด้วยในการกระโดดข้ามไปนะ โอ้ รถไฟกำลังวิ่งอยู่นะ เดี๋ยวลองปุ่มโดดก่อน โอเค ได้เลย อันนี้ห้องครัวเนี่ย รถเข็นวางไม่เป็นระเบียบระวังด้วย โอเค ทางนี้ โอเคแล้วรีบมา เราต้องหาเบาะแสนะคะคนที่ฆ่าคนที่ชื่อลีโอเนาะ โอเค ต้องโดดอีกครั้งหนึ่ง ห้องไปเดี๋ยวนะ ต้องระวังทางด้วยนะเนี่ยอันตรายแปลกๆเลย เอาทำไมคนนั้นก็เดินได้อะ อ๋อคนนั้นน่าจะเป็นคนนำทาง เป็น เอ็น พี ซี นะคะ ฉันจำได้แล้วว่ากุญแจอยู่ที่ตัวของฉันน่ะ ตอนนี้เราต้องไปที่ห้องหนึ่งศูนย์สี่นะ โอเคหาหนึ่งศูนย์สี่ก่อนห้องนี้เหรอ นี่ไงห้องนี้ โอเคเราพบเบาะแสแล้วรีบไปกันเถอะ อ๋อเนี่ยเหรอลิ้นชักอันเนี้ยนะ เหมือนจะเจอโน้ตอะไรบางอย่างด้วย โน้ตเขาบอกว่ารถไฟเที่ยงคืนฆาตกรไม่ได้อยู่คนเดียวอย่าเชื่อใจผู้บริสุทธิ์ พวกเขารู้ว่าคุณอยู่ไหนและต้องต่อสู้ มันน่าจะมีคนที่ อยู่ในกลุ่มพวกเราเนี่ยที่เป็นฆาตกรน่ะ โอ๊ยนั่นไง ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าของพวกเขาด้วยอ่ะ นายออกมาสิ โอ ย แย่แล้ว เอาแล้วทำไมหน้าจอมันบั๊กเหรอ เอ้า เราต้องไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอไปไม่ได้ เราต้องจัดการโอ้ยเพื่อนของพวกเรากำลังหยุดนายคนนั้นแล้ว ดูเหมือนว่า เพื่อนของเราก็จะตายซะด้วยด้วย โอเครีบไปรีบรีบเดินทางกันต่อเถอะ โอ้ย มีคนสะดุดลงไปแล้ว แย่เลย มีคนตายแล้วก็เลือดเหลือน้อยด้วย แย่เลย เสียงโทรศัพท์อะไรอะ มันกำลังดังอยู่อ่ะ หยิบขึ้นมาแล้ว ใครอะ สวัสดีฉันต้องการเล่นเกมกับเธอนั่นใคร คุณเป็นฆาตกรไหม มันไม่ใช่เรื่องของแก Your own business แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องธุรกิจธุรการหรือว่าเป็นเรื่องอะไรของแกนะคะที่แกต้องบอก ฉันต้องบอกแกอะไรเงี้ย เฮ้ยอะไรอะ โอ๊ยตายแล้วมันเดี๋ยวนะมันเป็นอสุรกายเหมือนเราเคยเห็นเลยอะตัวเนี้ย อุ้ยรีบวิ่งหนีกันเถอะ เขาให้เราวิ่งหนี เขาไม่ให้เราสู้นะ อย่าเข้าใจผิดเฮ้ย อ้า อ้ามันตามมาแล้วเนี่ย โอเคมันตอนนี้มันตามคนอื่นมาแล้วเดี๋ยว โอ้ยมันเล็งเป้ามาทางนี้ โอ้ยสับสนน่ะ โอ้ยมันตามมาแล้ว เราต้องหนีมันไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะเนี่ย เดี๋ยวนะมัน มันวาร์ปได้ด้วยทุกคน มันวาร์ปได้นะเนี่ย เขาบอกว่า survivor the murder attack นะคะคือเราต้อง เราต้องแค่หลบหนีนะเราโจมตีไม่ได้เนาะโอ้ยโอ้ยมันมา เขาบอกให้เรา survivor เท่านั้นเนาะ โอเค โอเค ดูเหมือนว่ามันจะไปแล้วเด้อ มันบอกว่าเชื่อใจฉันว่าสั้น สรุปแล้วเหลือแมงมุมหนึ่งตัวกับ GamexCaster แล้วก็ด็อกเตอร์อะไรไม่รู้ โอ้ย แย่เลย เดี๋ยวนะ คนนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวดูก่อน โอเค เดี๋ยวนะ คุ้นๆนะชื่อเนี่ย เอานึกว่าเป็นเพื่อนกัน ตอนแรกอะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรเลยอะ ทางไปข้างหน้า เดี๋ยวเราไปทางปล่องทางนั้นสินะ หาอะไรที่มันปีนขึ้นไปดีกว่า โอ้ต้องเอาไม้ไปต่อกันเหรอเนี่ย ตายแล้ว โอเค อ๋อ เราต้องเอาไม้มาต่อ เราต้องทำเวลาด้วยนะ เราไม่มีเวลาแล้ว รีบต่อไม้กันเถอะ <laughs> ด่วนเลย เขาใช้โปรแน่ๆเลยอะ เขาถึงเดินข้ามได้ โอเค โอ้ย รถไฟมันกำลังพาเราไปที่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ย พวกเราทำได้ รีบไปกันเถอะ โอเค รีบหา รีบหาทางออกจากที่นี่ด่วนเลย โอ้ย ตายแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ย โนหน้ามืด I have a bed อืม โอ้ย ต่อไปเราต้องข้ามไปทางไปข้างหน้าแล้วเด้อตอนนี้ ดูเหมือนว่าปล่องมันจะมีรูนะ ระวังด้วย มันจะทำให้พวกเราตกลงไปอะเด้อ เฮ้ย พวกเราหยุดไม่ได้แล้ว พวกเราต้องไปแล้วนะ โอเค รีบไปเถอะ โดดก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มัน มันคือ ว้าย แมงมุมตกลงไปแล้วอะ โอ้ย รอด้วย ทุกคน อึ๊บ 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 โอ้ย ช่วยฉันด้วย ทางไหนอะ โอเค เราต้องโดดลงไปข้างล่างชั้นหนึ่งอะดิ มันมีปล่องสองอัน เรียบ และรีบโดดลงไปเร็วๆเลย ทางไหน อ้าว ไม่ นะ ตายฟรีเลยเด้อ โอเคนะคะ สรุปแล้วเพื่อนก็คือพาเราลงไปเราลงไปตุยเนาะโอเค เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ งงเด้อ